สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงปืนแก๊ปนะครับก่อนอื่นฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้นะครับ นี่ครับ วันนี้จะพามาชมนะครับปืนยิงปลาทรงปืนแก๊ปนะครับตัวนี้เป็นงานสั่งทำนะครับราคาอยู่ที่ สี่พัน นะครับตัวนี้ ตอนนี้จะมี อ่าจะมีหลุดมานะครับจะมีหลุดมาอยู่นะครับ สามารถส่งให้ได้เลยนะครับเก็บปลายทางได้นะครับแต่เก็บปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่มสองร้อยนะครับ ค่าจัดส่งสองร้อยเนี่ยต้องโอนมาก่อนนะครับ ใครที่ไม่กล้าโอนมัดจำมาก่อนนะครับก็ไม่ต้องทักมานะครับเพราะว่างานพวกนี้ มันเป็นงานราคาสูงนะครับและทีนี้ ถ้าเกิดเราส่งไปแล้วลูกค้าไม่รับของนะครับของตีกลับมานะครับ มันจะมีปัญหานะครับ คือตอนที่ ส่งไปนะครับเขาจะดูแลให้เราดีนะครับพอส่งตอนของตีกลับมามันอาจจะ เขาอาจจะไม่ดูแลให้เราดีนะครับแล้วก็ของอาจจะค้างอยู่คลังสินค้านะครับทำให้สินค้ามันทับหรือว่ามันอันนี้กันมันมันอาจจะชำรุดเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จะต้องมัดจำก่อนสองร้อยนะครับถ้าจะเก็บปลายทางนะครับ หรือว่าท่านใดที่สะดวกโอนก็โอนมา สี่พัน เท่านั้นนะครับ เป็นการเพื่อเป็นการประกันนั่นแหละครับว่าลูกค้าจะรับสินค้านะครับ ถ้าเกิดเราส่งไปแล้วลูกค้าไม่ยอมรับสินค้านะครับ สินค้าจะตีกลับมานะครับก็จำเป็นจะต้อง มัดจำนะครับ วันนี้วันที่เจ็ด วันเสาร์ที่เจ็ด พฤษภาคมนะครับ นี่ครับ ดูงานกันนะครับ นะครับ กำถนัดมือพอดีนะครับ ไกกล่องเป็นไก Easy Lock นะครับ มีระบบช่วยล็อกนะครับเนี่ยครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับเราล็อกไว้นะครับ มันก็จะเรียบนะครับ นี่ครับ มันก็จะเรียบไปกับระบบไกนะครับเนี่ย มันจะไม่มีไม่มีอะไรขึ้นมาบดบังนะครับ เวลาเรายิงออกไปมันถึงจะขึ้นมานะครับเวลาเราใส่ลูกผลักลูกเข้ามาชนแล้วก็กดตรงนี้ลงนะครับ นะครับให้ดูตัวงานนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นงาน ไม่ได้ทำสีนะครับตัวนี้เป็นงานโชว์เนื้อไม้เลยนะครับไม้ประดู่นะครับส่วนตัวนี้นะครับสีดำก็คือไม้ประดู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเรานำมาแว็กสีลงไปในเนื้อไม้นะครับให้กลายเป็นสีดำนะครับแล้วก็เคลือบทับอีกหลายชั้นนะครับ ไม่ลอกแน่นอนนะครับ เรารับประกันให้เลยนะครับ สีไม่ลอกแน่นอนนะครับ นอกจากจะมีอะไรไปทิ่มจนไม้มันแตกออกมานะครับ ไปปีนต้นมงต้นไม้แล้วก็มีอะไรทิ่มจนไม้มันปิ้นออกมานะครับ แบบนั้น เราไม่รับประกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปแล้วไปใช้งานนะครับ มันลอกมันร่อนนะครับ เรารับประกันให้เลยนะครับ ไม่มีลอกแน่นอนนะครับพวกนี้นะครับ ของแถมที่ให้ไปพร้อมตัวปืนนะครับ ก็จะมีท่อใส่สาย พี อี นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ ลูกดอกสองลูกนะครับ ยางสองชุดแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้นะครับ งานสวยๆนะครับ งานทรงปืนแก๊ปนะครับ ตอนนี้มีหลุดมาพร้อมส่งเลยนะครับ แต่ในจำนวนพวกนี้นะครับ ก็เป็นงานลูกค้าที่สั่งทำนะครับ แต่มันน่าจะมีเหลืออยู่นะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับ รีบทักกันเข้ามานะครับ ใครที่ต้องการ ปืนทรงปืนแก๊ปแต่ไม่ต้องการรอนะครับ ก็คือมีพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ